สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาเย็บกระโปรงมาตรฐานแบบเกล็ดเดียวกันต่อเลยนะคะ ส่วนวิธีการวาดแพทเทิร์นนี้จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่พร้อมจะเย็บกระโปรงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับตัดเย็บกันค่ะ มีผ้าค่ะ นุ้ยใช้เป็นผ้าซิ่นลาวนะคะ แล้วนุ้ยก็รีดผ้ากาวติดด้านหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นผ้าเคมีสำหรับทำขอบเอวค่ะ กระดาษคาร์บอนสำหรับกลิ้งรอย ซิปซ่อนขนาด เก้า นิ้ว ตะขอหนึ่งชุด กรรไกร ที่กลิ้งรอย ด้าย เข็มหมุด และเข็มเย็บผ้าค่ะ หลังจากทำแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำแพทเทิร์นที่ได้มาวางบนผ้าและตัดผ้ากันนะคะ สำหรับวิธีการวางผ้า ถ้าเพื่อนๆใช้ผ้าถุงเหมือนนุ้ย ให้พับด้านผิดประกบกัน โดยให้อิงตามลายผ้าเป็นหลักนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆใช้ผ้าทั่วๆไป เราจะพับทบเกลนผ้าด้านกว้าง โดยให้ด้านผิดประกบกันค่ะ เกลนผ้าด้านกว้างก็คือเวลาที่เราไปซื้อผ้า แล้วคนขายแจ้งว่าผ้าหน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเซน ผ้าหน้ากว้างหนึ่งร้อยหกสิบเซนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ด้านนี้ก็คือเกลนผ้าด้านกว้างนั่นเองค่ะ กระโปรงตัวนี้นุ้ยจะติดซิปด้านหลังนะคะ ดังนั้นผ้าของชิ้นหน้าจะเป็นสันทบ และชิ้นหลังก็จะตัดเป็นสองชิ้นแล้วติดซิประหว่างกลางค่ะ เราก็จะวางแพทเทิร์นชิ้นหน้าให้ชิดกับสันทบริมผ้าฝั่งนี้ และเหลือผ้าบริเวณนี้ไว้เย็บริมของทั้งสองชิ้นนะคะ ถัดไปเราก็จะวางแพทเทิร์นชิ้นหลังค่ะ จัดผ้าเลื่อนให้มีความกว้างพอกับแพทเทิร์นและพอสำหรับเผื่อเย็บโดยรอบทุกด้านเลยนะคะ ถ้าผ้าในส่วนนี้เหลือเยอะก็ให้เลื่อนจนกว่าจะพอดีค่ะ เพื่อนๆที่ใช้ผ้าลายไทยเราจะต้องล็อกลายด้านบนและด้านล่างให้ตรงกันด้วยนะคะ กะระยะได้พอดีแล้วก็นำแพทเทิร์นชิ้นหน้า วางทาบให้เส้นกลางหน้าเสมอกับสันทบผ้าพอดีค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดแพทเทิร์นติดกับผ้าไว้ค่ะ โดยเราจะเผื่อริมผ้าให้ห่างจากแพทเทิร์นด้านบนและด้านข้างประมาณ สองถึงสาม เซน ส่วนชายกระโปรงให้เผื่อผ้าประมาณ ห้า เซนค่ะ จากนั้นตัดผ้าได้เลยนะคะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะกลิ้งลอกแพทเทิร์นลงบนผ้านะคะ ให้พับกระดาษคาร์บอนทบครึ่งนะคะ ด้านที่เป็นคาร์บอนก็จะมีทั้งสองฝั่งทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ค่ะ จากนั้นสอดกระดาษคาร์บอนซ้อนเข้าไประหว่างกลางของผ้าทั้งสองชิ้น และใช้ที่กลิ้งกลิ้งตามรอยแพทเทิร์นได้เลยค่ะ กลิ้งแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ รอยที่เรากลิ้งก็จะติดลงบนผ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ให้เพื่อนๆกลิ้งรอยตามขอบแพทเทิร์นรอบทุกด้านทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง และอย่าลืมกลิ้งเกล็ดด้วยค่ะ ในส่วนของแหวกเกยให้กลิ้งเส้นกลางหลังยาวลงมาและกลิ้งรอบด้านข้างด้วยค่ะ กลิ้งรอยเรียบร้อยแล้วแกะแพทเทิร์นออกค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บเกล็ดกระโปรงค่ะ พับผ้าให้ตรงกับกึ่งกลางเกล็ดค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดให้รอยกลิ้งของด้านข้างเกล็ดทั้งสองฝั่งตรงกันค่ะ ให้ทำทั้งสองเกล็ดทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นุ้ยแนะนำให้ใช้เข็มเย็บผ้าเนาไว้ก่อนเสมอก่อนนำไปเย็บทุกครั้งค่ะ ทำทุกเกล็ดทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เนาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ นำไปเย็บได้เลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วดึงด้ายเนาออกค่ะ ต่อไปเราจะมาทำชิ้นหลังกันค่ะ นำผ้าชิ้นหลังทั้งสองชิ้นประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดรอยกลิ้งเส้นกลางหลังของทั้งสองชิ้นให้ตรงกัน ใช้เข็มเย็บผ้าเนาไว้ค่ะ เนาเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาร์กจุดติดซิปค่ะ ซิปที่ใช้จะเป็นซิปซ่อนขนาดเก้านิ้วนะคะ ในส่วนของด้านบนซิปเราจะใช้ถึงบริเวณที่เป็นตัวกั้นซิปที่เป็นพลาสติกจุดนี้นะคะ ส่วนท้ายซิปให้เพื่อนๆวัดจากก้นซิปขึ้นมาประมาณสามเซนและขีดมาร์กจุดบนซิปไว้ค่ะ จากนั้นนำซิปมาวางทาบลงบนกระโปรงให้ตัวกั้นที่เป็นพลาสติกด้านบนตรงกับเส้นตะเข็บเอวพอดี และมาร์กส่วนล่างไว้ให้ตรงกับก้นซิปที่เราวัดขึ้นมาสามเซนค่ะ ผ้าในส่วนนี้ก็คือที่เราเว้นไว้สำหรับติดซิปค่ะ จากนั้นนำไปเย็บค่ะ โดยเราจะเย็บจากจุดแหวกชายกระโปรงขึ้นมาจนถึงจุดที่เรามาก้นซิป บริเวณก้นซิปก็ให้หมุนแล้วก็เย็บกลับไปกลับมาหลายๆรอบ เพื่อเป็นการเพิ่มความแน่นกันผ้ารุ่ยเวลาที่เราใส่ไปนานๆค่ะ เย็บเสร็จแล้วเราจะยังไม่ดึงด้ายเนาออกนะคะ ให้นำไปรีดแบบตะเข็บค่ะ และเราจะรีดในส่วนของเกล็ดกระโปรงไปด้วยเลยนะคะ รีดเรียบร้อยแล้วดึงด้ายเนาออก ให้เหลือด้ายไว้เฉพาะส่วนที่เป็นแหวกกระโปรงด้านล่างค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดซิปกันค่ะ ใช้กระดาษคาร์บอนกลิ้งรอยลอกตามเส้นเอวด้านในแบบนี้ค่ะ รอยเส้นเอวก็จะมาอยู่ฝั่งที่เราติดซิปค่ะ รูดซิปแยกออกจากกันค่ะ วางซิปให้จุดที่เป็นพลาสติกด้านบนตรงกับเส้นเอว ส่วนขอบซิปด้านข้างให้วางให้ตรงกับสันผ้าที่เป็นรอยรีดที่เรารีดไว้พอดีค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วใช้เข็มเย็บผ้าเนาไว้ค่ะ นำไปเย็บนะคะ เย็บรอบแรกเราจะใช้ตีนผีธรรมดาหรือตีนผีติดซิป เย็บยึดซิปในส่วนนี้ให้ติดกับกระโปรงไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะเย็บอีกรอบนึง โดยให้เปลี่ยนเป็นตีนผีสำหรับซิปซ่อน ให้เพื่อนๆเย็บให้ตรงกับบริเวณที่เป็นร่องซิปจุดนี้ให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ แต่ห้ามกินเข้าไปในตัวซิปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวซิปจะรูดไม่ขึ้นค่ะ เย็บเสร็จแล้วดึงด้ายเนาออก และตัดเล็มเศษด้ายให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าเรารูดซิปแล้วติดเศษด้ายจะแก้ยากค่ะ จากนั้นจับหัวซิปเลื่อนรูดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ซิปกระโปรงของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแหวกกระโปรงกันต่อเลยนะคะ ผ้าที่เราจะเกยของฝั่งซ้ายมือให้ใช้กรรไกรตัดเข้ามาแบบนี้ค่ะ ตัดเข้ามาลึกๆได้เลยนะคะ แต่ระวังอย่าให้ถึงกึ่งกลางที่เราเนาผ้าไว้ค่ะ เวลาที่เราเกยแหวกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำไปโพ้งริมค่ะ ฝั่งซ้ายมือเราจะโพ้งริมด้านบนและโพ้งผ้าแหวกเกยด้านล่างแยกกัน ส่วนฝั่งขวาเราจะโพ้งยาวจากเอวลงมาถึงชายกระโปรงเลยนะคะ ดังนั้นบริเวณที่เป็นจุดเชื่อมผ้าที่มีขนาดต่างกัน เราจะต้องตัดให้มีความโค้งเพื่อให้โพ้งได้ง่ายค่ะ นำไปโพ้งได้เลยค่ะ โพ้งเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของผ้าแหวกฝั่งซ้ายมือให้พับริมผ้าเข้ามาแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ นำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จแล้วพับผ้าด้านซ้ายทบมาฝั่งขวาค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดให้รอยกลิ้งของทั้งสองฝั่งตรงกัน เราจะตัดริมผ้าด้านบนออกนิดนึง ให้ตัดเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ พับริมผ้าซ่อนกลับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ จากนั้นนำไปเย็บโดยเราจะเย็บเป็นสองเส้นนะคะ เส้นแรกเราจะเย็บทับบริเวณที่เราพับริมผ้าไว้ ส่วนเส้นที่สองเราจะเย็บตามรอยกลิ้งค่ะ และริมผ้าในส่วนนี้ที่อยู่ด้านบนที่เราตัดแยกออกจากกัน ให้เพื่อนๆพับริมผ้าเป็นสองทบค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ นำไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเย็บยึดผ้าเกยบริเวณนี้ไว้นิดนึง เพื่อไม่ให้ผ้าของเราพลิกไปพลิกมาตอนเดินค่ะ แหวกกระโปรงของเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเย็บประกอบกระโปรงชิ้นหน้าและชิ้นหลังเข้าด้วยกันค่ะ นำผ้าชิ้นหน้าและชิ้นหลังประกบด้านถูกเข้าด้วยกันนะคะ กลัดเข็มหมุดให้รอยกลิ้งด้านข้างของทั้งสองชิ้นตรงกัน ใช้เข็มเย็บผ้าเนาไว้นะคะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ตัดเป็นกระโปรงทรงสอบ ในช่วงของปลายกระโปรงเราจะต้องเอียงออกนิดนึงแบบนี้นะคะ เพื่อที่ตอนพับเย็บริมผ้านะคะ ชายกระโปรงของเราเนี่ยจะได้แนบกันพอดีค่ะ เย็บเสร็จแล้วดึงด้ายเนาออกค่ะ และนำไปรีดแบะตะเข็บนะคะ รีดแบะตะเข็บเรียบร้อยแล้วนำไปโพ้งริมค่ะ โพ้งริมเรียบร้อยแล้วนำไปเย็บเอวกระโปรงตามรอยกลิ้งรอบทั้งชิ้นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำขอบเอวนะคะ โดยขอบเอวในคลิปนี้เราจะใช้ความกว้างที่สามเซนค่ะ สำหรับผ้าทำขอบเอวเราจะใช้ความกว้างเก้าเซน และความยาวผ้าให้นำรอบเอวของเราบวกเผื่อติดตะขอและเผื่อเย็บริมเจ็ดเซนค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบเอวของนุ้ยคือเจ็ดสิบสองเซน บวกเผื่อผ้าเจ็ดเซนก็จะเป็นเจ็ดสิบเก้าเซน ดังนั้นนุ้ยก็จะต้องตัดผ้าไว้ทำขอบเอวกว้างเก้าเซน ยาวเจ็ดสิบเก้าเซนค่ะ ส่วนผ้าเคมีตัดขนาดกว้างสามเซน ส่วนความยาวให้นำรอบเอวของเราบวกสี่เซนค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบเอวของนุ้ยคือเจ็ดสิบสองเซน บวกสี่เซนก็จะเป็นเจ็ดสิบหกเซน ดังนั้นนุ้ยก็จะต้องตัดผ้าเคมีกว้างสามเซน ยาวเจ็ดสิบหกเซนค่ะ จากนั้นนำผ้าทำขอบเอวหงายด้านผิดขึ้นมาค่ะ วัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมาประมาณหนึ่งเซน นำผ้าเคมีวางทาบลงไปให้ขอบตรงกับเส้นที่เราวัดหนึ่งเซน และห่างจากริมผ้าด้านข้างด้านละ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ เราจะนำไปเย็บยึดส่วนกลางของผ้าเคมีติดกับผ้าไว้โดยใช้ฝีเข็มห่างนะคะ ต่อไปเราจะนำขอบเอวมาเย็บติดกับกระโปรงค่ะ ให้กลับกระโปรงด้านถูกออกมาด้านนอกค่ะ เราจะเริ่มทำจากฝั่งซ้ายมือนะคะ นำผ้าขอบเอวพับริมเข้ามาตามขอบด้านข้างผ้าเคมีค่ะ และวางทาบให้ริมด้านข้างเสมอกันกับซิปพอดี จากนั้นจับให้บริเวณขอบผ้าเคมีด้านบนตรงกับเส้นเอวของกระโปรงค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ใช้เข็มเย็บผ้าเนารอบเอวไว้ค่ะ นำไปเย็บรอบทั้งเอวเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วดึงด้ายเนาออกให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะเย็บด้านข้างขอบเอว ให้จับขอบเอวพลิกขึ้นมาด้านบนค่ะ พับผ้าทบกลับไปด้านหลังให้ริมผ้าเสมอกันกับขอบผ้าเคมี และพับริมผ้าด้านล่างทบกลับขึ้นมาด้านบน ให้ริมผ้าเท่ากันกับขอบผ้าเคมีค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นำไปเย็บนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ตัดเล็มผ้าส่วนที่รุ่ยออกให้เรียบร้อยค่ะ กลับด้านผิดออกมาด้านนอกค่ะ จากนั้นให้พลิกผ้าเคมีกลับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ ทำทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของริมผ้าตรงนี้ที่เราเผื่อผ้าไว้เยอะเพราะเผื่อผ้ารุ่ยค่ะ ดังนั้นถ้าผ้ายาวเกินไปก็ให้ตัดเล็มออกอีกค่ะ ตัดริมผ้าออกเรียบร้อยแล้วให้พลิกขอบเอวขึ้นมาด้านบน ต่อไปให้พับริมผ้าในส่วนนี้หลบกลับเข้าไปด้านใน โดยกะขนาดให้ริมผ้าปิดทับเส้นเอวพอดีค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ให้ทำเหมือนกันรอบทั้งเอวเลยนะคะ ใช้เข็มเย็บผ้าเนาไว้ค่ะ จากนั้นนำไปเย็บ โดยเราจะเย็บริมรอบขอบเอวทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วดึงด้ายเนาออก และเลาะด้ายตรงกึ่งกลางขอบเอวที่เราเย็บยึดผ้าเคมีออกด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเย็บชายกระโปรงนะคะ พับริมผ้ามาบรรจบกับรอยกลิ้งเป็นสองทบค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ทำรอบทั้งตัวเลยนะคะ นำไปเย็บนะคะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการเย็บจักรหรือใช้เข็มเย็บผ้าสอยก็ได้ค่ะ นุ้ยจะใช้วิธีการสอยนะคะ เย็บชายกระโปรงเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ นำตะขอมาเย็บติดได้เลยค่ะ กระโปรงมาตรฐานแบบเกล็ดเดียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ